สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉัน kanidsorn ชื่อเล่นชื่อย่าหวานนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง สักครู่นะคะทุกคน ขอดูโพยแป๊บ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรกันนะ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่อง ดิฉันได้รวบรวมความกล้าในการทำการไลฟ์สดแต่งหน้านะคะ แต่ก่อนดิฉัน ไม่ค่อยมีความมั่นใจค่ะ และไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเองสักเท่าไหร่ พอฉันต้อนรับทุกสิ่งด้วยความรัก มันเป็นเพียงแค่ความคิดไม่ใช่ความจริง กล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณค่ะ ฉันยอมรับ ฉันปล่อยวาง ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้มีความกล้า มีอิสรภาพในชีวิต มีอิสรภาพในตัวเองนะคะ ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีเงิน งาน ความรัก ครอบครัวที่เหมาะสมกับฉันเข้ามาฉันได้อย่างง่ายดายและสะดวกด้วยค่ะ โอเค พอฉันเริ่มทำอย่างนี้ และดิฉันได้ไปเจอเทคนิคการทำสมาธิจากคุณหมอท่านหนึ่งค่ะ เขาชื่อหมอแกนนะคะ วันนี้ท่านเจอตั้งแต่เมื่อวันก่อนค่ะ วันอาทิตย์ และลองใช้เมื่อวัน น่าจะจำไม่ผิดเมื่อวานหรือว่าวันก่อนเนี่ยแหละค่ะ ฉันได้ไปเจอเขาผ่าน Facebook เขามาสอนทำสมาธิเสกเงิน 5 นาทีด้วย มันทำให้ฉันมีความกล้าในการทำคลิปด้วย เดี๋ยวฉันจะมาบอกท้ายคลิปนะคะว่าจะทำยังไงในการที่เขาทำสมาธินะคะ เดี๋ยวฉันจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟัง แต่ก่อนอื่นดิฉันก็รวบรวมความกล้าในการที่ว่า โอเค ฉันต้องการที่จะไลฟ์สดนะคะ เพราะฉันต้องการที่จะไลฟ์สด ฉันตั้งเป้าหมายไว้นานแล้วค่ะ หลายวันแล้ว แต่ยังไม่มีเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจหรือว่าความกล้าในการทำนะคะ พอฉันก็เห็นคลิปหรือว่าไลฟ์สดของคนอื่นที่ออกมาแต่งหน้าออกมาไลฟ์สด โดยที่เขาไม่กังวลเรื่องอะไรเลย เขาก็ทำในแบบของเขา หรือว่าฉันไม่เห็นความเป็นตัวตนของบุคคลเหล่านั้นที่มาเป็นแรงบันดาลใจให้ฉัน ฉันก็รู้สึกขอบคุณมากที่มาเป็นแรงบันดาลใจให้ฉัน ไม่ว่าจะยังไงก็ตามให้เรากล้าลงมือทำนะคะ ในทุกสิ่งที่เราต้องการ พอหลังจากนั้นดิฉันก็เลยคิดว่า โอเค ฉันเริ่มจากการไปฝึกในแอป Bigo Live ก่อนค่ะ การฝึกแอป Bigo Live นะคะ ก็ไม่เท่า TikTok เท่าไหร่ค่ะ TikTok ฉันก็เคยไลฟ์สดไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ลองนะคะ เริ่มจาก Bigo Live ก่อน ฉันไปหาใน AI นะคะ ฉันถามว่าแอปไหนเหมาะกับฉันดีในการทำรายได้นะคะ เขาก็บอกว่า Bigo Live เหมาะกับการทำรายได้ แล้วก็มี TikTok มี YouTube Live ค่ะ แต่ฉันเลือก Bigo Live ก่อนนะคะ ในการทดลองทำการแต่งหน้าแล้วก็ไลฟ์สดไปด้วย ฉันได้ลองคุยกับผู้คนในไลฟ์หรือการที่ได้ลองแต่งหน้าพูดแต่งหน้าไปด้วยพูดไปด้วยนะคะ มันทำให้ฉันเริ่มที่จะโอเคฝึกฝนในการไลฟ์สดไปด้วยค่ะ พอหลังจากนั้นนะคะ ดิฉันเริ่มที่จะแต่งหน้าค่ะ ตื่นเช้าช่วงต่อมานะคะ ดิฉันก็เลยโอเค เริ่มที่จะลองไลฟ์สดดู ก็ลุกขึ้นมาทำงานบ้าน ทำตัวเองให้เสร็จ อาบน้ำอาบท่าแต่งตัวมา เริ่มไลฟ์สดก็ลองค้นหาวิธีค้นหา เขาเรียกการที่ว่าเรามีวิธีในการไลฟ์สดในการศึกษาแอปนะคะ โอเค พอเราเริ่มทำเราก็ลองผิดลองถูกแป๊บหนึ่ง แล้วฉันก็เริ่มไลฟ์สดค่ะ ฉันก็บอกตัวเองขอบคุณผลลัพธ์อันดีเลิศในเรื่องการทำไลฟ์สดนะคะ พอเสร็จปุ๊บดิฉันทำไลฟ์สดเสร็จ พอเสร็จ ตรงนี้โอเค ฉันก็ลอง live stream เกมไปด้วยไลฟ์สด ไปด้วยจากที่ฉันแต่งหน้าแล้วฉันก็ เอาหน้าสวยๆอย่างนี้ของดิฉัน ในการต่อยอดเพิ่มเติมค่ะ คือการรวบรวมความกล้าแล้วก็ กล้าที่จะเป็นตัวเองกล้าที่จะทำในแบบที่เราต้องการ พอหลังจากนั้นดิฉันก็เริ่มไลฟ์สดไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปหาทำนู่นทำนี่ด้วย ระหว่างไลฟ์สดฉันก็ entertain คนหรือว่าเปิดเพลงอะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้ฉันไม่ตื่นเต้นฉันก็ฝึกไป เป็นครั้งแรกที่ฉันลองไลฟ์สดแต่งหน้ามันก็ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะ หลังจากนี้ต่อไปฉันอาจจะ ลองแต่งหน้าเรื่อยๆหรือ ลองทำไปเรื่อยๆก่อนค่ะ และหลังจากนั้นดิฉันก็ได้เริ่มที่จะทำ คลิปวิดีโอเกี่ยวกับ Affiliate อะค่ะ โดยการโปรโมทคลิป หรือว่าโปรโมทสิ่งที่เรามี ในการที่เราว่า เรามีเครื่องสำอางอันนี้นะเรามาทำคลิป และลองใช้ เราทำคลิปแล้วก็ใช้แอปวิดีโอตัดต่อคลิปออกมาให้ทุกคนแบบ ดึงดูดความสนใจให้ผู้คนนะคะ ฉันก็ลองใช้ความกล้าตรงนั้นลองทำดูลอง ใช้หัวความคิดหัวสร้างสรรค์ดูนะคะในการ สร้างสรรค์ออกมาในการ create ว่าเราจะทำยังไงให้คนสนใจในคลิปแล้วก็ไปหาดูแรงบันดาลใจใน อินเทอร์เน็ตด้วยก็ลองมาทำตาม โอเคพอฉันเริ่มทำ ฉันก็ทำด้วย ความสนุกด้วยค่ะ ฉันก็ตื่นเต้นว่า ฉันลองทำดูซิ ลอง ทดลองการที่ว่า ลงมือทำตอนนี้เลยลองเลย ไม่เสียหายอะไร และ ฉันก็ได้วิธีการทำสมาธิ ใน Facebook มาจากคนที่ชื่อหมอแกนนะคะ คุณหมอท่านหนึ่งนะคะ ก็ เขาบอกว่าให้หายใจเข้า ครั้งที่หนึ่ง ให้รู้สึกถึงตรงท้ายทอยนะคะ หายใจออก ลืมตาค่ะ แล้วเราก็กด นาฬิกา5นาทีด้วยนะคะ โอเคแล้วพอเรากด ก่อนที่เราจะเริ่ม หายใจเข้าหายใจออกแล้วก็กด5นาทีด้วย โอเคพอเรากด5นาทีปุ๊บ มาครั้งที่2เราทำครั้งที่1ผ่านไปแล้วนะคะ กดนาฬิกา ทำหายใจครั้งที่1ผ่านไปแล้วก็ครั้งที่2 หายใจเข้า คิดว่าเลข5อยู่บนหน้าผากนะคะ และขอให้เงิน1 ล้าน มาปรากฏ ตรงหน้าฉันเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ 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 แบบทำให้ฉันมีเงินใช้แบบความสุข มีเงินใช้เหลือเฟือ ถูกกฎหมาย ปราศจากความทุกข์ แล้วก็หายใจออกแล้วก็ลืมตา แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ให้ครบ5 นาทีนะคะ หายใจเข้าหายใจออกค่ะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ พอฉันทำไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างวันก็ถ้านึกขึ้นได้เราก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำแบบนี้ซ้ำๆ เป็นการทำซ้ำนะคะ ทำทุกๆวันได้ค่ะ กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก มันก็เป็นคลิปขอบคุณคลิปนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้ฉันมีความกล้าที่จะลงมือทำนะคะ โดยที่อยู่กับปัจจุบันลมหายใจอย่างนี้ ดิฉันไว้วางใจที่ว่าฉันได้ส่งการกระทำออกไปด้วย ส่งพลังงานออกไปสู่จักรวาลให้จักรวาลจัดสรรให้เราในให้มหาจักรได้หลายๆช่องทางนะคะ เขาบอกว่าวิธีนี้เป็นการที่ระบุความต้องการของเราออกไป แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน ฉันมองว่ามันกลายเป็นวิธีที่ดึงดูดที่ดีค่ะ พอฉันทำก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้น รู้สึกทำแล้วมันรู้สึกสบายใจค่ะ แล้วก็สนุกไปกับมัน ไม่เคร่งเครียด พอเราไม่เคร่งเครียดเราสนุก เหมือนที่เราใช้ชีวิตแบบสนุกในคลิปที่แล้วนะคะ เราก็จะทำออกมาได้แบบว่าไม่คาดหวังไม่ควบคุมผลลัพธ์นะคะ ปล่อยวางผลลัพธ์ได้ แล้วก็เบิกบานใจนะคะ ฉันก็เริ่มทำไปเรื่อยๆ เริ่มแบบว่าโอเค ทำแล้วมันเราสบายใจแล้วก็ทำค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ในการที่ทุกคนอาจจะเห็นคลิปนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้เริ่มต้นใหม่ได้นะคะ เริ่มต้นในการทำสิ่งที่เราต้องการได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้อง ถึงพร้อมจนแบบสมบูรณ์แบบนะคะ เราก็ทำลงมือทำได้เลย ก็ขออวยพรให้ทุกคนได้มีความสุข คิดสิ่งใดทำสิ่งใดไม่ผิดศีลห้า ไม่ผิดศีลธรรมก็ขอให้สมดังปรารถนานะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ Subscribe ให้ช่องของฉัน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เลิฟๆค่ะ